ไทยแลนด์ ไทยแลนด์เชียร์เป็นไหมเนี่ยเชียร์เป็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ fifteen FootballThai ครับผม
สิบห้าทีกับบอลไทยครับผม
อ่าครับผมอยู่กับผมมาริเอฮะ
กับผมต๊อบครับ
ครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้เรามีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวกับฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ไทยลีกมาฝากกันนะฮะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะสุดสัปดาห์
อ่าจัดไปคุณต๊อบ
สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเออ
เออ
เริ่มกันด้วย
ครับผม
นี่เลยดิวิชั่นหนึ่ง
อ่า
อ่ะดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
ครับ
วันเสาร์ ตราด
อืม ตราเจออะไร
เลยเอาเลยไหมเอาเลยนะ
เอาเลยสิคุณ
อ่ะ
เดี๋ยวเวลาไม่พอ เวลารายการน้อยอยู่
อ่ะตราดเอฟซีเจอพิจิตรนะครับ
อ่า
อ่ะแบ่งแต้มกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
พัทยากับกระบี่นี่ก็คือแบ่งกันไป
แบ่งกันไปใช่ไหม
ติดทะเลเหมือนกันทั้งคู่แฟร์ๆสิวๆอ่ะ
อ๋อ อ่า
ปอทยองพลังเพลิงของจริง
พลังเพลิงนะครับผม
ยาสูบเนี่ยเหมือนบุหรี่
ใช่
ปอทนี่เหมือนไฟเผา
เผา
เผาหมดเลย
เผาหมดเลยใช่ไหมวอดวายนี่บ้านเบิ้ลไฟไหม้ไฟมงไฟไหม้เลย
เผาหมดเลย โอ้ห้าสองนี่กลับ
ห้าสองเลยใช่ไหมเออ
ห้าสองเต็มเต็มเลย
ครับผมนะฮะ
นะแล้วก็สุโขทัย เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ยัง รักษาฟอร์มครับ
อ่า
และอีกทีมหนึ่งก็รักษาฟอร์มเหมือนกันอยุธยาแพ้รวด
อืม อยุธยา <laughs> เดี๋ยว
รักษาฟอร์มถือว่ารักษาฟอร์ม
อ๋อคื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 อเขาแพ้แพ้จนแบบเคยชินไปแล้วนะใช่ไหม
ห้าประตูต่อสองครับอีก
ยังไม่ชนะใครเลยนะอยุธยาเออครับผมนะฮะ
ยังยังเลยครับยังครับ ส่วน แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัลกับประจวบเอฟซี
เฮ้ย ขอข้ามคู่นี้ขอข้ามไปฮะ
ไม่ข้ามครับไม่ข้ามอย่าข้ามเลยอย่าข้ามเลยไม่ดีอ่ะ
<laughs> เอาไม่ข้าม เอาไม่ดีอ่ะ
อ่ะ แอร์ฟอร์ซชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
ก็คือประจวบเดินทางไกลไงคุณต๊อบเข้าใจป่ะคือนักเตะก็ต้องเหนื่อยล้าอย่างเงี้ย
โถ ผึ้งต่อมันจะไปสู้อะไรเครื่องบินได้พญาอินทรีเนี่ย
<laughs> เออแต่แต่เครื่องบินมันนะ
ตัวเล็กๆคือหยิบก็ตายจะคายก็รอด
ใช่แล้วนะฮะเอ๊ะ
อ่า
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะข้างหลังนะฮะ
ข้างหลังมันจะมีอะไรนะครับ
<laughs> ครับผม
อ่าอ่าต่อมาต่อด้วยวันอาทิตย์อ่า
อ่ะ ต่อต่อ
บี ซี ยู นะครับพบกับ
อ่า
เพื่อนตำรวจ
<laughs> ตำรวจนะ
ตอนนี้ข้างหลังฉาก
ตอนนี้ข้างหลังข้างหลังเผาตูดกันแล้ว
เผาตูดกันแล้วเผาตูดกันแล้วลอนสันขายดีอีกแล้วอ่ะ บี ซี ยู ชนะเพื่อนตำรวจเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนตำรวจนะ
เออ
บี ซี ยู สามศูนย์ชนะชนะบุตรแฮตทริก
เออ สาม ครับผมแฮตทริกไปนะครับผม
นะครับ สงขลายูไนเต็ดนะครับอ่าเปิดไอ้ไม่รู้เปิดบ้านเออนั่นแหละ
อ่า
เปิดบ้านเปิดบ้านเปิดบ้าน
<laughs> เปิดบ้านใช่ไหม
อ่าเสมอกับอ่างทองไปสองต่อสองนะครับ
อ๋อครับผม
สมุทรสงคราม บี ที ยู เนี่ย
อ่า
เปิดบ้านเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าโหนั้นแฟนบอลนครปฐมเยอะมากผมไปดูมา
จริงปะ
จริงจริงจริง
เป็นไงบ้างเออให้คุณให้คุณต๊อบเล่าดิบรรยากาศภายในสนามเป็นไง
บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี
บรรยากาศดีดนตรีเพราะใช่ไหม
ดนตรีเพราะเบียร์เย็นน้ำแข็งอร่อยไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
ก็นครปฐมก็
<laughs> อ๋อ
เสือกินปลาทูไป
เสือ กินปลาทูไป
แต่ไม่เกือบไม่ติดก้างเกือบติดเหมือนกันเกือบก้างเกือบติดคอเหมือนกัน
อืม เกือบติดคอแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้
เอาตัวยอด
แล้วสนามเป็นไง สนามเล็กใช่ไหม
สนามเขาไม่เล็กนะแต่คนดูเนี่ยใกล้ชิดกับนักบอลมาก
ใกล้ชิดกันไปนะคือคุณ
ผมผมเกือบตบหัวนักบอลได้อ่ะ
<laughs> คุณจะตบหัวเขาทำไม
ยี่
จะตบหัวทำไมกระตุ้นเหรอ
เดินเดินมาเก็บบอลไง
อ๋อรู้รู้จักกันใช่ไหม
นะ ผมบอกปรัชญาสิทธิอะเจ้าเบิร์ดอะเจ้าเบิร์ดอะเบิร์ดเอาหน่อยเบิร์ดเอาหน่อยเบิร์ดหันมายิ้มเบาๆ
จะเบิร์ดใช่ไหม เออ อ่า
แบบกูหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
กูหมดนะ
<laughs> ก็วิ่งดูทั้งเกม
เอาฝนมันตกด้วยเออ
เออฝนตกใช่ไหมทำให้แบบการเคลื่อนที่มันก็ต้องใช้ร่างกายใช้แรงใช้พลังเยอะนะ
ใช่ใช่ อ่ะไทยฮอนด้าครับยังแรงต่อเนื่องชนะบางกอกสองประตูต่อศูนย์ครับ
อ่าครับผม อืม ครับผม
ส่วนภูเก็ตกับเชียงใหม่นะครับก็ภูเก็ตชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
อ่า อ่านะฮะ
อ่า หลังจากวันนั้น
ครับผม หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นไงฮะ
ตาราง อันดับก็
มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไหม
โอ้โหเวลาเหลือเยอะเลย
<laughs> ไม่ใช่ผมลืมกดผมลืมกด <laughs> จริงๆมันเหลือน้อยแล้วเหลือสองนาทีแล้วมั้งเนี่ย
อะไร อ่ะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งยังแรงต่อเนื่องอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เพื่อนตำรวจของเราอันดับสองเป็นอ่างทองนะครับอันดับสามนะครับ
ครับผม อ่า
ยังแรงต่อเนื่องมาเรื่อยๆผมว่า
อะไรฮะ
ผมว่าน่ากลัวนะ
เฮ้ยทีมนี้ข้ามไปเลยก็ได้มั้ง
นครถมเนี่ยนครถมยูไนเต็ดน่ะ
<laughs> เออแต่ฟอร์มก็แรงจริงฟอร์มก็แรงจริงฮะอ่า
อ่ะ อ่า อันดับสี่ครับ บี บี ซี ยู
ครับผม
อันดับห้าในภูเก็ต เอฟ ซี อันดับหกเนี่ยบางกอกอันดับเจ็ดสงขลาอันดับแปดประจวบ
อ่า บางกอก ประจวบตกเลย <laughs> เสียดายแพ้ดิ
อ่า เก้าในพัทยาสิบสุโขทัย
อ่า ครับผม
อ่ากองใจเย็นครับกูเวียนหัว
<laughs> กล้องเป็นไรเนี่ย
กองใจเย็นครับ
เดี๋ยวซูมเข้าซูมออกเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยฮะ
อ่าสิบเอ็ดแอร์ฟอร์ส
<laughs> ไอ้บอส
อ๋อผมกลัวผมเมื่อยปะโททำไมบอกกันรายการนี้ไม่มีอะไร
อ๋อ โอเค โอ้มีเออ
สาระไม่มีด้วย
ไม่มีด้วยไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ่า มารยาทก็ไม่มี
เนี่ยเนี่ยเอาผ้าห่มมาไหมมาห่มไหม
เป้ามันแตกเป้าแตกเป้าเป้าขาด
ไม่ใช่เป้าเป้าขาด เป้าขาดขนาดนี้
อ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมั้ง
อ่ะ
อ่ะ
พีทีระยองสิบสองนะครับไทยฮอนด้าสิบสามพิจิตร
ครับผม อ่า
เอฟ ซี สิบสี่กระบี่สิบห้าเชียงรายเชียงใหม่
อ่า ครับผม
สิบหก
อ่า
สิบเจ็ดเนี่ยเป็นปาทู
ปลาทู
สมุทรสงคราม บี ที ยู เอฟ ซี
อ่า
ตราด
ตราดเป็นไง
สิบแปดครับแล้วก็อันดับสิบเก้ายาสูอันดับยี่สิบยังเป็น
อยุธยาเอาใจช่วยแล้วกันเนาะสำหรับอยุธยาแล้วกันนะฮะ
อยุธยาเหมือนเดิมครับ อาจารย์ช่วยเชิญจากปีที่แล้วเนี่ยโหฟอร์มดีมากนะ
แหม เฮ้ยเขาชนะไปแล้วนัดหนึ่งนี่หว่า
ปีนี้ไม่น่าเชื่อนะปลดโค้ชไปแล้วด้วยล่าสุด
อืม ใช่ครับอืมนะฮะ
ก็ว่ากันไปครับ
ครับผมนะฮะ
ฟุตบอลครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอ่ะ
อ่ะ
อันดับ วันพุธนี้อ่ะไล่เลยมาประจวบ
ประจวบ
เจอกับภูเก็ต
ภูเก็ต
อ่ะนครปฐมเปิดบ้านรับสงขลานะครับ
ครับผม
เวลาทุ่มหนึ่งถ่ายทอดสดด้วยทูสปอร์ตสามพิจิตร
ฮะ
บี บี ซี ยู นะครับแล้วก็เพื่อนตำรวจ
ครับผม
สุโขทัยอ่าทูสปอร์ตหนึ่งครับถ่ายถ่ายถ่ายทอดสดให้ดูกัน
อ่าทูสปอร์ตหนึ่งด้วย
ทีดีเอ็ม
ครับผม
พบกับไทยฮอนด้าโหแรงจริงตอนนี้ฮอนด้า
ใช่
แล้วก็กระบี่ เอฟ ซี แอร์ฟอร์สเซนทรัลนะครับปตทระยองเจออยุธยา
อ่า ครับผม
เอฟ ซี
ครับผม
ไม่รู้จะโดนเผากรุงหรือเปล่า
เผากุ้งเนี้ยเหรอ
อ่างทองอ่างทองครับนักรบ กับ
อ่างทองอ่ะ
ตราด เอฟ ซี
ตรัง
เชียงใหม่กับสมุทรสงครามนะครับเสืออีกแล้วผมกลัวปลาทูจะแพ้จะแพ้ทางเสือเนี่ย
ครับผม อื
โลโก้เขาเชียงใหม่ก็เสือเหมือนกันนะ
ม ใช่
ส่วนบางกอกนะครับแต่พัทยานี่เลื่อน
เลื่อนใช่ไหมไม่ใช่เลื่อนเหรอฮะหรือว่าไง
เลื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> เลื่อนการแข่งขันนะนะ
อ่ะค่ะ อ่ะข้ามไปข้ามไปไทยลีกหน่อยข้ามไปไทยลีกหน่อย
ไทยลีกใช่ไหม อ่ะไทยลีกนะครับผม
อ่ะว่าไปครับคุณเด้
ไทยลีกนะครับสำหรับในอาทิตย์นี้นะฮะก็มีหลายคู่เลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเรารายงานผลของอาทิตย์ที่แล้วก่อนแล้วกันเนาะคุณต๊อบเผื่อใครที่พลาดนะฮะ
อืมอืม อ่า
เอ่อการท่าเรือนะครับผมชนะเชียงรายไปสองหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม
สามแต้มนี้มาดามให้
มาดามแป้งสุดสวยของเรานะครับ
มาดามแป้งครับหลังจากจัดคอนเสิร์ตดาเอนโดฟินนะครับก่อนดูบอล
<laughs>
สนุกกันมากครับแฟนบอลเฮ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 ล
อ๋อ เอวเอวเอวกันเลยนะฮะอ่ะแล้วสระบุรีครับแพ้ให้กับราชบุรีไปหนึ่งต่อสอง
ใช่ครับ
แล้วก็คู่เอกคู่มันเลยนะครับผมนครราชสีมาเฉือนอาร์มี่ไปสี่สาม
คู่นี้
คู่นี้เป็นไงคุณต๊อบ
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ดูสปอร์ตสี่มันก็มีหลายปัญหาเหมือนกันนะ
เป็นไง อ่า ครับผม
ก็เกิดจุดโทษบ้าง
เออ
แต่ผมชอบลูกที่สองนะที่อาร์มี่ยิงโอ้สวยสวยสวย
เป็นไงฟรีคิกใช่ไหม
ไม่ไม่ลูกที่อาร์มี่ยิงไล่มาเป็นไล่ไล่มาสองยิงได้สองลูกอะลูกที่สองอะโอ้สวยนะเสียบเสาใช่
อ๋อลูกที่สองใช่ไหม อืมครับผม
แล้วไกลเกียรติก็สวยครับพี่ไกลเกียรติเบียดตะคูนะครับ
ฟรีคิก
โหฟรีคิกผมนึกว่าเตะทิ้งตอนแรกเหมือนไม่เหมือนไม่มีอะไรจริง
<laughs> อ่า
มันมันมันดูง่ายมากอะก็ที่แกยิงอะแต่แกก็โดนแต่แกโดนใบแดงนะ
ครับผม เออ โดนใบแดงเพราะอะไร
แกบอกว่าแฮน
อืมใช่เหรอ
คือแกยอมรับนะว่ามันแฮนแต่ว่าแหมมันไม่น่า
อ๋อแต่มันแบบเออไม่น่าเป็นเหลือง
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แกก็บ่นอยู่ข้างสนามผมเห็น
<laughs> รู้จักกันใช่ไหมนี่รู้จักกันใช่ไหม <laughs> อ๋อนี่เซ็นเซอร์ตัวเองใช่ไหมเนี่ยอ๋อนะฮะไปลองแกะเองนะว่าพูดอะไรนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะคู่ต่อไปนะครับผมเอ่อ บี ซี ชนะ B เอ่อ ที โอ ที ไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็สุพรรณชนะศรีสะเกษไป สองหนึ่ง ปรบมือนะปรบมือให้หน่อย
โหเบาๆ
ปรบเบาๆด้วย
เบาๆข้างหลังข้างหลังเกินหน้าเกินตาข้างหลังเกินหน้าเกินตา
<laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ ครับผมที่เราเน้นเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีแฟนคลับสุพรรณมาด้วย
อ่า แล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นไงบ้างครับบอลไทยลีก
อ่าวันที่นะครับบุรีรัมย์นะครับถล่มราชนาวีไป สามศูนย์ นะครับผมแล้วก็มีโอสถสภาแพ้ชัยนาทไป ศูนย์สอง <laughs> แล้วก็เอ่อบางกอกกล๊าสชลบุรีเป็นไงคุณต๊อบผมบอกแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมา
สองสอง
สองสอง
พี่ตีเรา
ถ่ายแม่นถ่ายแม่นด้วย
ผมผมไม่คิดว่าแกจะพลาดนะจังหวะนั้นนะเหมือนไม่มีอะไรนะแกก็พลาด
พี่ตีฮิตใช่ไหม
พี่ตีเออแล้วแต่แล้วแต่คุณจะแปลผมไม่ผวน
<laughs> อ๋อ
รายการแค่นี้มันก็หยาบพออยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
มาผวนอีก
อ๋อน่าสงสารแกเหมือนกันนะแต่ก็ฟุตบอลก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแล้วก็
อะไรเกิดได้นะอ่า
เอส ซี จี เมืองทองเสมอแบงคอกยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง
อ่าสรุปตารางงานนิดนึงครับ
ตารางคะแนนนะครับผม
อ่า
ก็อันดับหนึ่งฮะสุพรรณบุรีนะครับผม
ยังแรงต่อเนื่องครับ
ชนะ ชนะห้าเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลย
อ่า
นะครับผมมีสิบเจ็ดแต้มนะฮะตามมาด้วยบุรีรัมย์นะครับผมอันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน
อ่า
นะฮะอันดับที่สามเป็นราชบุรีนะครับอันดับสี่บางกอกกล๊าสอันดับที่ห้าอาร์มี่อันดับหกแบงคอกนะครับอันดับเจ็ด เอส ซี จี เมืองทอง
อืม
เริ่มรูดลงแล้วนะฮะชัยนาทอันดับที่แปดนะครับอันดับที่เก้าเป็นนครราชสีมาอันดับสิบโอสถสภาอันดับสิบเอ็ด บี ซี นะฮะอันดับสิบสองศรีสะเกษสิบสามชลบุรีสิบสี่ท่าเรือ
โทษทีรายการ
นะครับผมสิบห้าเชียงราย
อ๋อเพื่อนผมไปธุระไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะอ่ะ
ไม่มีไรรายการเราสดไง
ต่อไปต่อไปครับ
นะฮะ ส่วนโซนท้ายตารางครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเป็นราชนาวี ที โอ ที แล้วก็กัฟสระบุรีนะครับผมนะฮะ
อ่า
นี่คือสรุปตารางคะแนน
อ่ะกลางสัปดาห์วันนี้
ส่วน วันนี้มีโปรแกรม
รายการเราเรียว real time นะถือว่าเรียวนะ
เรียวมากอาเสร็จลงเลย
ได้ ลงปุ๊บบอลดูดูรายการเราก่อน
บอล ดูแค่สอง <laughs> กี่ชั่วโมง
ดูรายการดูรายการเราปุ๊บ
อ่ะ
ไปท่านก็ไปดูบอลแบบสบายใจ
ไปดูบอลใช่นะครับผมนะฮะ
อ่า เดียวสุดแล้ว
ดูไปเล่นไปด้วยเล่นบอลไปด้วยคู่นี้
ผมไม่
ราคาเลทเท่าไหร่
ไม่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 
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เราไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะอ่าไม่ดีแต่เชียงรายบุรีรัมย์เนี่ยสุพรรณเนี่ยผมเขาผมเขาว่าต่อครึ่งลูก
อ๋ออ๋อไม่ดีไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีล้อเล่นนะฮะ อ่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงเนี่ยคุณบอกว่าไม่ดีเนี่ย
อ้าว
อ่ะเอาดีๆดีกว่านะครับผมวันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันหลายคู่เลยทีเดียวนะฮะ
สุพรรณเดี๋ยวค่อยอ่านได้ไหม ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย
ได้เดี๋ยวคู่อื่นก่อน เออนะ
แขกรับเชิญมันมันมันเร่งแล้วอ่ะมามามาครับ
อ่ะ ครับผม คู่มีดังนี้นะฮะราชนาวีเจอ เอส จี เมืองทองนะครับผมที่ราชราชนาวีเอ่อสัตหีบนั่นเอง
อ่า
ทูสปอร์ตทูสปอร์ตสอง
อ่ะ
ถ่ายทอดสดนะครับผมแล้วไม่ใช่สองดิหกหกหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะถ่ายแล้วกันถ่ายแล้วกันถ้าติด
<laughs> ไปดูเองนะ
ถ้าติดทูได้ได้ดูทุกคู่แล้วกันอ่ะนะครับกัน
ครับผมแล้วก็มีชนะฮอนบิลเจอบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็มีราชบุรีเจอนครราชสีมา
อ่า ราชบุรีเนี่ยดูได้กองดำ
กองนำดูได้เลยใช่ไหม
ของท่านประยุทธ์ก็ดูได้เราจะทำตามอ่า two for you two for you
ตามสัญญา เออนะฮะดูได้นะครับผมอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะคุณต๊อบ
ดูได้ ไม่โปรดิวเซอร์มันเขียนให้ผมอ่านไงผมก็อ่าน
อ๋อเหรออ่าแล้วต่อไปครับ ที โอ ที เจอศรีสะเกษนะครับผมอ่าแล้วก็ชลบุรีเจอท่าเรือเออคู่นี้คู่คู่เอกนะเนี่ยแล้วก็มีแบงคอกเจอสระบุรีอาร์มี่เจอบางกอกกล๊าสแล้วก็โอสถสภาเจอบีซีเทโรศาสนะครับผม
อ่า อ่า เราเราเว้นไว้คู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งนะฮะทูสปอร์ตสองอันนี้ของแท้เลย
อ่า
เชียงรายเจอสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีตอนนี้ฟอร์มแรงมากเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางยังไม่แพ้ใครด้วย
เรา ใช่ เราอาจจะวิเคราะห์ไม่ดีเท่าเขาเพราะ
เดี๋ยวนี้เรามีแขกรับเชิญ
เพราะเขาก็ถือเป็นติ่งเลย
เป็นติ่งชับปุยใช่ไหม
ติ่งทีมกล้องไปถ่ายก่อนแล้วจะไม่เข้ามาเด้ออ่าอะไรขอเสียงตบมือให้คุณ
เนี่ยเออ คุณปูเป้ครับผมนะฮะคุณปูเป้เชิญนะ
อ่า อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขอที่เยอะๆหน่อยนะ
อย่านั่งทำไอโฟนนะฮะ
โอเคครับ
กลัวอยู่นะฮะเนี่ย อ่า
อ่า
สวัสดีครับคุณปูเป้ฮะ
อ่ารายการดูมีสีสันเยอะๆนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับปูเป้นะฮะอ่านะฮะ
อ่ะ
ก่อนอื่นเลยถามถามก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
ก็มาแต่เก้าโมงค่ะ
แล้วรายการเรากี่โมง
บ่ายสอง อัดเทปแรก
ไม่เอาอันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้
ไม่ไม่เอา
อัดอัดเทปแรกเสียงไม่ติด
เสียงไม่ติดอ๋อเออใช่เทปแรกแล้วเราจะบอกเขาทำไม
มันเป็นการผิดพลาดของไวเลส
เออไม่เกี่ยวเรานะครับผมอ่ะถามกันเลยเกี่ยวกับคู่อะไรนะราชราชบุรีใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเอ้ย
ไม่
เฮ้ย
สุพรรณบุรี
คุณคุณทำไทยลีกคุณดูคุณดูคุณดูสคริปต์เลย
กับเชียงราย
เชียงรายก็เชียงรายไง
อ่า
มาทำอย่างนี้
เขาเรียกว่าทดสอบแฟนคลับไงว่านี่หรือเปล่าอ่า
น้ำลายคุณเอนี่เต็มแขน
ขอโทษด้วยขอเช็ดด้วย นะครับผมอ่ะอะไรนะ เชียงรายเจอกับสุพรรณบุรีคิดว่าไงฮะคุณเป้ฮะ
ก็สุพรรณบุรีอ่ะ
อืมนะฮะอันนี้อันนี้ตอบตอบไปเป็นกลางมากเลยนะ
ใช่ใช่ไหม
สามศูนย์อ่ะ
สามศูนย์ใช่ไหม
คิดแค่เนี้ยอืม
อืมก็ดูเสื้อนะดูเสื้อไง
คิดว่าใครจะยิงคิดว่าใครยิงมั่ง
คิดว่าใครยิงบ้าง
ก็อยากให้เป็นจักรพันธ์พรใสอ่ะ
พอรู้จักอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
ก็บอกเขาไปตรงๆว่ารู้จักคนเดียว
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาดูบอลกันไงใช่ไหม
แล้วก็มีชะปุย เฮ้ย
เพราะใครอ่ะ
เขาดูเพราะใคร
เขาซิโก้
ชาริชปุย
ใช่ดิ
ไม่
เขาพี่โก้เลย
เฮ้ยแต่พี่โก้ด้วยนะ
ไม่
ต้องให้พี่ถึงพี่โก้ด้วย
เออ เออให้เครดิตด้วยนะพี่โก้ก็หล่อไหมพี่พี่ซิโก้หล่อไหม
เออเออเออ ก็หล่อนะ
หล่อนะ
หุ่นก็ดีนะตอนกอดก็อบอุ่นอ่ะ
หุ่นดีเอ้
อืมทำเป็นเล่นไป
เออ
ยแต่เป็นเล่นไป
เล่นไปแล้วแท็กไป
เดี๋ยวแท็กไปหาพี่โก้นะ
ไม่แท็กหาเมีย
เป็นโก้ซ่านะแท็กไปหาโก้ ไม่รู้จะแท็กไปทำไม
บุคคลในตำนานบุคคลในตำนาน
บุคคลในตำนานนะดังนั้นอ่ะแล้วถามความคิดหน่อยนะครับทำไมถึงชอบชะปุยอ่ะอืมอยากรู้มานานละ
ก็เก่งอ่ะ
เอาจริงๆเอาตรงๆหล่อใช่ไหมประเด็นสำคัญ
หล่อ หล่อ
อืม
อ่ะถ้าตัดตัดคำว่าหล่อออกไป
ตัดความหล่อไปอ่ะเป็นไง
ก็เก่งอ่ะ ในในในความคิดนะ
เออ ในความคิดใช่ไหม
ผมผม
นี่ดูตั้งแต่บุรีรัมย์ปะเนี่ย
อ่ะผมผมผมเห็นชับปุยนะ
ดูตอน เอ เอฟ ซูซูกิครับ
อ๋อ
อ๋อ ผมผมเห็นนี่ชับปุยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่บุรีรัมย์นะ
อ่า
คือแบบผมว่าแม่งต้องดังไอ้ตัวนี้แม่งเก่งผมกะแล้วผมคิดไปแล้วว่าเนี่ยมาแน่คนเนี้ย
ครับผม เฮ้ยแต่แต่แต่มันไม่ได้หล่อเนี่ยเฮ้ยเก่งจริงนะเก่งจริงตอนที่มาบุรีรัมย์นะ
อ่าโอเคอ่า ใช่
เก่ง
ช่วงนั้นอ่ะเออแต่มันมีเหตุการณ์เนี่ย
ใช่เพราะผม
กระโดดดีใจไง
ดีใจดีใจไงเออ
ปักไปข้างหลังเลย
เรียบร้อยเลยนะยิง
ผมเสียวครับ
เสียดาย
บึ๊ดอื้อหือ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดนักบอลหลายคนนะ
ใช่ไอตัวที่ว่าเข่าอะไรเงี้ยนะ
มันอันตราย อ่าเปลี่ยนท่าดีใจกันเถอะนะขอร้อง
เออนะขอชะปุย
ตีลังกาแบบซิโก้ดีกว่า
เวลายิงเข้ามันกระโดดเสียว
หนักกว่าเดิมอีกจะบ้าเลยหนักกว่าเดิมอีก
เหมือนนะเหมือนนะชนานันท์ป้อมบุภาโอ้โหนะอีกคนนึงนะ
อ่า อ่าชนะนันท์นะฮะ เขาว่าอีบาเมืองไทยนะนั่นน่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
อีบาโมวิเมืองไทยนะฮะ
วันๆไม่กินแต่กาแฟ
อุ้ย
เห็นเดินห้างมั่งอะไรมั่งจริงๆอ่ะผมเห็นประจำโอ้
กินกาแฟด้วยเหรอ
กินแต่กาแฟนี่คุ้นมะ
โห
เออแล้วทำปากแบบไหนอะทำปากแบบไหนชนะนันท์เวลากินกาแฟเขาทำปากไง
เขาเอ้ยเขารอเขาไม่ทำปากแบบไหนเนี่ยคุณกับปูให้ผมตลอดเนี่ยไอ้ข้างหลังบอกเหลือสองนาทีเหลือสองนาที
อะไรถามเฉยๆเหลือสองนาทีใช่ไหมอ๋อนะฮะอ่ะแล้วนอกจากเอ่อชะปุยรู้จักใครบ้าง
อ่า ทีครึ่งด้วย
ในสุพรรณเหรอ
เออในสุพรรณ
ก็จักรพันธ์น่ะแหละ
จักรพันธ์ใช่ไหม
yes
มีใครอีกมีใครไหม
เอ่อมีใครอีกมีใครไหม
พี่โจ๊กไหมธนากร
ไม่
โจ๊กโซคู
ไม่ค่อยได้ดู
คำคง
<laughs> ไม่ค่อยได้ดูถ้าจะปุยไม่ลงก็ก็ดูเป็นบางแมตช์
แต่แต่ลุงเป้เนี่ยผมว่านะถ้าให้ประกบคู่นักบอลนะถ้าให้คบกันผมว่า
อ่า ว่าไง อืม
พี่ปทุมชูทองนะ
เออเพิ่งย้ายจากบุรีรัมย์มา
พี่แกดูแบบอบอุ่นนะ
ไม่เอาว่ะ
เออเจ๊ทุมเจ๊ทุมอะไรเจ๊ทุม
อ่ะอบอุ่นแข้งหนักๆอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
เออ
โอ้เตะ
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
อีกหนึ่งนาทีนะครับ
ครับผมโอ้พูดพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ อ่ะ แล้วอะไรฮะน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเซมี่ครับอ่ะ
อ่ะ อ่ะเซวี่ก่อนครับ
โอเคครับเอาเข้ารายการต่อครับโอเค
โอเคต่อต่อนะครับผมนะคิดว่าชนะใช่ไหมวันนี้สามศูนย์เลยใช่ป่ะ
อ่ะ
ให้สามศูนย์จะได้ขาดขาดกันเลยไง
สามเม็ด อืม อ๋อ
กะว่าอยู่ตำแหน่งหัวจ่าฝูงยาวๆ
คือเขาจะอยู่แล้วเขาจะไม่ลงแล้วไงประเด็นน่ะเออ
สามสิบวินะครับ
แต่เขาไม่ลงเพราะว่า <laughs> โหดังเกินไปหรือเปล่า
เขาเขาบอกว่าถ้าอย่างสมมติ กะกะสงสัยอยากอยากไป เอฟ ซี
อืมครับผม
อ่ะ อยากไปเล่นถ้วยถ้วยใหญ่บ้าง
ตัวใหญ่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่
ต้องดูกันยาวๆนี่มันนัดเอง
นะ เออเนาะ
นะ บอลลูกกันครับ
ก็เลยช่วยกันอ่ะทิ้งท้ายปูเป้ทิ้งท้ายหน่อยว่าฝากถึงคุณผู้ชมเนี่ยยังไงบ้าง
ก็ อยากให้ดูบอลไทยเยอะทุกคนอ่ะ
อ๋
อ่า
อ๋อบอลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไปดูมากต่างประเทศ
อ นะครับผมเออ บอลบอลนอก
บอลไทยเราก็มีดีนะ
อ่า
นักบอลอ่ะ
อ่านะ
บอลนอกแต่ใจบอลในแต่
นะครับ
บอลในสายเลือด
เลือดเออ
อ่า
เออ
พูดดีพูดดีเนี่ยวันนี้เนาะอ่า
คำพูดดีคำพูดดีผมเขียนสคริปต์มานะ
<laughs> ครับผมนะฮะ
โอเค วันนี้ก็
อ่ะก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนาะกับ fifteen ฟุตบอลไทยนะครับผมก็เดี๋ยวเทปหน้าแขกรับเชิญเราจะเป็นใครนะครับผมเราติดตามได้เลยนะฮะในสัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้
ใช่ครับ ยังไงก็
ก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะมาริเอลาไปก่อนไปลาไหม
ลาสิคะ
ไปไหนไปไหนต่อ
ไปสวิตเซอร์แลนด์
ไปหาเจ้าปุยไง อ่ะคุณต๊อบไปไหนไหมไปอ่าง
ไม่
<laughs> ไปอ่างแถวไหนไหม
ไปตกปลาไหม
เอาจริงๆวันนี้ผมจะไปดูนะ
ไปดูอะไร
ไปดูนครปฐมนะไม่ไปดีกว่า
ไปดูใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ผมว่า บอลยังเตะอีกหลายนัดนะ
อ๋อนะ
อ่า ติดธุระบางอย่าง
อ๋อใช่ไหม
โอเคนะ
เอออ่ะ
อ่ะ
อ่ะโอเคงั้นนี่ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมพบกับรายการ fifteen ฟุตบอลไทยได้ใหม่วันนี้ไปละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
เฮ้ย